หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที ก็รอมาแล้วตั้งหลายปี ไม่เห็นจะมีสักคน
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันเลยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะครับ ก็อ่ะก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาลาก เอ็น พี ซี เข้ามาในร้านค้าของเราตรงนี้นะครับ เนี่ยผมก็ลากมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลาก เอ็น พี ซี กันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องวางตัวอาชีพก่อน ปึ๊บ อ่ะ โอเค แล้วก็ นี่ นี่ หาเตียง หาเตียง ทุบเตียงออกมาหนึ่งอันนับ อ่ะ เดี๋ยวเอา อ่า ปึ๊บ โอเค อ้าว ดัน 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 เดี๋ยวก่อนนะ ดันมันออกไปก่อน ปึ๊บ อ่ะ โอเค เอ๊ะ ตัวนี้เกะกะ เกะกะ อืม ต้องให้ลงไม้ลงมือ โอเค เราก็ดันมันมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนับ อ่ะ นี่ ดันเข้าไป อ่า เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นเราต้องวางเตียงก่อน ปึ๊บ โอเค แล้วก็ดันเข้าไป ปึ๊บ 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 โอเค ทุบ แล้วก็ปิดแบบนี้ อ่า โอเค ตัวนั้นหลุดออกมาได้ยังไง อืม ไม่เป็นไรนะครับ ทำอีกอันนึง ปึ๊บ วาง โอเค แล้วก็ไปหา เอ็น พี ซี นี่ ตัวนี้เลยนะครับ อ่ะ เย้ย หยุด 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 นี่ ไหลกลับไป ไหลกลับไป โอเค ปึ๊บ อ่ะ อ้าว จะไหลกลับมาอีกทำไม นี่ ดันไปนะครับ อ่า โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ นี่ เราก็ดัน ดันเข้าไปนะครับ ค่อยๆดันไป ปึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ ลืมทุบเตียงด้วยนะครับ อย่าลืมทุบเตียง นี่ เอามาอันนึง ปึ๊บ อ่ะ วางเตียง แล้วก็ดันไป ดัน โอเค อ่ะ แบบนี้ได้มาสามตัวแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่ง อ่ะ วางไปแบบนี้ โอเค นี่ ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย ดันไปนะ ดัน โอเค อย่าเกะกะได้ไหมครับผม นี่ โอเค แล้วก็ทุบเตียง ปึ๊บ อ่ะ เราก็มาวางเตียงกันก่อนนะ ปึ๊บ วางเตียงก่อน ปึ๊บ แบบนี้ อ่ะ นี่ แล้วก็ลากไป ปึ๊บ เอ ติดอะไร อืม เหมือนติดอะไร อ้าว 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 ค้างเลย อะไรครับเนี่ย โอเคนะครับ กลับมาละ ไม่ค้างละ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ค่อยๆดัน แล้วก็ทุบรถรางออก ปึ๊บ โอเค ปิดเหมือนเดิม ปึ๊บ อ่ะ เหลืออีกสี่อันนะครับ นี่ วางไป ดูซิตัวไหนตัวไหน โอเค ตัวนี้นะครับ ทุบเตียงมาก่อนหนึ่งอัน แล้วก็ อ่า นี่ ไปเลย อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ มาแล้ว มาแล้ว ค่อยๆดันไปนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆดัน ค่อยๆดัน ปึ๊บ โอเค เข้าไป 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 แล้วก็ อ่า วางเตียง ทุบรถรางออก โอเค นี่ อันนึง วาง อ่ะ แล้วก็ค่อยๆลาก เอ็น พี ซี เข้ามานะครับ ทีละตัว ทีละตัว แบบนี้นะครับ อ่ะ นี่ ตัวนี้ โอเคนะครับ ก็นี่ ค่อยๆดันไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ดัน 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 อ่ะ ค่อยๆดัน ค่อยๆดันไป นี่ นี่ ใกล้จะถึงแล้ว โอเค วางเตียง แล้วก็ดันไป ดัน เอ เข้าไปดิ นะครับ นี่ เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ทุบรถรางออกมา นี่ โอเค วางปิดไปแบบนี้นะครับ อ่ะ อีกอันหนึ่ง ปึ๊บ เย้ย วางผิด ทุบออกก่อน ทุบออกก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แบบนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค นี่ มาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บ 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 โอเค ขึ้นรถรางมาแล้วก็ ค่อยๆดันไป ปึ๊บ อ่ะ นี่ ปึ๊บ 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 เข้าไป เข้าไป อุ๊ย ลืม ลืม ทุบเตียงนะครับ ขอทุบเตียงก่อน ปึ๊บ อ่ะ เย้ย จะวางทำไม ปึ๊บ อ่ะ ฟึบ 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 โอเค ดันเข้าไปเลยนะครับ วางเตียงแบบนี้ อ่ะ ดัน ดันเข้าไป โอเค อ่ะ แค่นี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ นี่ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมไปขอลาก เอ็น พี ซี นอกรอบก็แล้วกันนะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ